นิทานสอนใจชายชรากับห่านทองคาชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจนสมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้นแม่ห่านจะออกไข่วันละฟองเพื่อให้เขานําไปขายที่ตลาดทุกวันอยู่มาวันหนึ่งแม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคําฟองหนึ่งให้แก่ชายชราชายชราดีใจมากรีบนาไข่ทองคําไปขายได้เงินมามา,มากมายและทําให้ฐานะดีขึ้นแต่ชายชราย,ยังไม่พอใจเกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคําหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชาราคิดว่าในท้องหานต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมากวันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าหานแล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องหานทันทีแต่อนิจจานอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องหานแล้วแม่หานก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นเป็นตันมาชายชาราผู้โลกมากไม่มีทั้องหานหรือแม้แต่ไข่หานสักใบให้นำไปขายอีกต่อไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลกมากลาภายพุทธภาษิต คนโลกไม่รู้ทันว่าความโลกนั้นเป็นภายที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง